คำเตือน คำพยากรณ์ที่ท่านจะได้รับชมรับฟังต่อจากนี้ไปเป็นเพียงการใช้ลัคนาเพียงดวงเดียว หากท่านต้องการคำพยากรณ์ที่ละเอียดและเป็นการส่วนตัวสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นไว้ดังภาพ
สวัสดีครับผมแฟนเพจ Facebook และช่อง YouTube ดูดาวเดือนอ่านเรือนดวงทุกท่านกลับมาพบกันอีกกับคนเกิดลัคนากรกฎประจำเดือนมกราคมปี 2566 มาดูเรื่องดีๆของคนเกิดลัคนากรกฎในช่วงของ เดือนมกราคมปี 2566 เรื่องแรกที่ดีเลยก็คือในเรื่องของการงานของคนเกิดลัคนากรกฎเนี่ยค่อนข้างที่จะโดดเด่น แต่อาจจะมีเรื่องของการจุกจิกกวนใจมาจากหัวหน้าเจ้านายหรือว่าคนในที่ทำงานอยู่บ้างรวมถึงในช่วงนี้คนเกิดลัคนากรกฎเนี่ย มีโอกาสที่จะเลื่อนตำแหน่งหรือปรับตำแหน่งหรือยกย้ายตำแหน่งไปในทางที่ดีหรือเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนั่นเองรวมถึงการได้งานเนี่ยก็อาจจะได้งานที่ดีได้เจ้านายที่ดีได้หัวหน้างานที่ดีรวมถึงในช่วงนี้เนี่ยคนเกิดลัคนากรกฎเนี่ยถ้าดูเรื่องของปากท้องการกินอยู่เนี่ย การเงินเนี่ยมักจะมีรายได้พิเศษเข้ามาซึ่งคนเกิดลัคนากรกฎในช่วงของเดือนมกราคมเนี่ยตั้งแต่ช่วงของวันที่ 18 เดือนมกราคมเป็นต้นไปเนี่ยการเงินค่อนข้างที่จะดีแม้ว่าโดยภาพรวมเนี่ยการเงินของคนเกิดลัคนากรกฎเนี่ยไม่ดีมาตั้งแต่ปี 2566 แต่ในช่วงของ กลางเดือนมกราคมปี 2567 เป็นต้นไปเนี่ยการเงินค่อนข้างที่จะดีและก็โดดเด่น ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยความรักของคนเกิดลัคนากรกฎต้องบอกว่า ช่วงเดือน มกราคมปี 2566 เนี่ย ความรักเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้มีเวลาอยู่กับแฟนหรือคนที่เรารักเพราะว่าความรักในช่วงนี้เนี่ยอาจจะ หงุดหงิดกวนใจอยู่บ้างหรืออาจจะมีเรื่องที่ ทำให้ ขัดข้องใจอยู่บ้างแต่โดยภาพรวมแล้วในเรื่องของความรักเนี่ยค่อนข้างที่จะดีมาตั้งแต่ช่วงกลางปี 2566 และยาวนานไปถึงกลางปี 2567 ซึ่ง ในช่วงของหลังกลางปี 2567 เป็นต้นไปเนี่ยการ เงินเนี่ยค่อนข้างที่จะดีและก็ความรักเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะดีด้วยดังนั้นเนี่ยความรักเนี่ยจะดีต่อเนื่องถึง2ปีเลยทีเดียวนะครับผม ส่วนในเรื่องอื่นที่จะต้องระมัดระวังก็คือให้ระมัดระวังในเรื่องของบริเวณช่วงของท้องน้อยเนี่ยมันจะมีปัญหารวมถึงอวัยวะสืบพันธุ์ระบบขับถ่ายต่างๆเนี่ยจะมีปัญหาอยู่บ้างในช่วงนี้ เรื่องของอื่นๆเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรที่น่ากังวลสำหรับคนเกิดลัคนากรกฎเพราะว่า ตั้งแต่กลางปี 2566 เป็นต้นมาจนถึง ช่วงของ กลางปี 2517 เนี่ย คนลัคนากรกฎการงานความรักเนี่ยค่อนข้างที่จะดีแล้วก็อาจจะมีอยู่บ้างก็คือปัญหาในเรื่องของการเงินแต่การเงินอย่างที่บอกว่าในช่วงของกลางเดือน มกราคมปี 2517 ต้นไปเนี่ยการเงินค่อนข้างที่จะดีนั่นเองนะครับผม ในช่วงของเดือนมกราคมปี 2517 เนี่ยมีปรากฏการณ์ทางด้านโหราศาสตร์ที่สำคัญเนี่ยอยู่ 2 เหตุการณ์ด้วยกันมาเริ่มกันที่เหตุการณ์แรกเลยนะครับ
คนเกิดลัคนากรกฎหลังจากที่ดาวอาทิตย์ซึ่งแทนด้วยเลขหนึ่งในทางด้านโหราศาสตร์ไทยนั้นย้ายเข้าสู่ภพปัตตนิของคนเกิดลัคนากรกฎ ในช่วงนี้เองคนเกิดลัคนากรกฎให้ระวังในเรื่องของความรักหรือว่าคู่ครองรวมถึงในเรื่องของหุ้นส่วนหรือว่าลูกค้าหรือว่าเพศตรงกันข้ามนั้นนะจะนำเรื่องของ ปัญหาต่างๆเนี่ยเข้ามาให้เจ้าชะตารวมถึงในช่วงนี้เองคนเกิดลัคนากรกฎเนี่ยให้ระวังในเรื่องของความรักเนี่ย จะค่อนข้างมีปัญหาอยู่พอสมควร ซึ่งความรักที่มีปัญหาเนี่ยอาจจะมาถึงในเรื่องของครอบครัวหรือการแต่งงานเนี่ยอาจจะทำให้เกิดปัญหาตามมารวมถึงคนในครอบครัวเนี่ยอาจจะเจ็บจะป่วยได้ด้วยเช่นกันนะครับผมรวมถึงในเรื่องของการงานเนี่ยอาจจะมีปัญหาอยู่บ้างแต่ก็สามารถที่จะผ่านพ้นไปได้ดีนั่นเองและใน คนเกิดลัคนากรกฎให้ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพรวมถึงอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นได้ด้วย โดยคนเกิดลัคนากรกฎเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยให้ระวังตั้งแต่วันที่ 15 เดือนมกราคมปี 2567 จนถึงวันที่ 13 เดือนพฤศจิกายนปี 2567 นั่นเองนะครับ คนเกิดลัคนากรกฎ หลังจากที่ดาวศุกร์ซึ่งแทนด้วยเลข 6 ในทางด้านโหราศาสตร์ไทยนั้น ย้ายจาก ภพปุตตะสู่ภพอริ ซึ่ง จะอยู่ในภพอริตั้งแต่วันที่ 18 เดือนมกราคมปี 2567 จนถึงวันที่ 12 เดือนกุมภาพันธ์ปี 2567 ในช่วงนี้เองดาวศุกร์ที่อยู่ในภพอริจะทำให้เรื่องของหน้าที่การงานของคนเกิด
ลัคนากรกฎที่บางครั้งเนี่ยมีปัญหาอยู่ก่อนหน้านี้เนี่ยจะราบรื่นและมีคนที่เข้ามาช่วยปัญหาอย่างแน่นอน รวมถึงในเรื่องของการเงินของคนเกิดลัคนากรกฎเนี่ย ค่อนข้างที่จะดี อยู่ในช่วงระยะเวลาสั้นๆประมาณ1เดือน โดยดีก็คือจะมีรายรับหรือมีเงินก้อนเข้ามาให้คนเกิดลัคนากรกฎในช่วงนี้ รวมถึงเรื่องของรายรับหรือว่า รายจ่ายในช่วงนี้เนี่ย อาจจะลดน้อยลงไปรวมถึงมีโชคลาภมาจากบุตรหลานหรือบุตรบริวารหรือสัตว์เลี้ยงก็เป็นไปได้นะครับ คนเกิดลัคนากรกฎเนี่ยโดดเด่นมากในเรื่องของการเงินในช่วงประมาณ1เดือนนี้ โดยเรื่องราวดีๆเนี่ยจะอยู่ตั้งแต่วันที่ 18 เดือนมกราคมจนถึงวันที่ 12 เดือนกุมภาพันธ์ปี 2567 นั่นเองนะครับ
ก็ขอจบคลิปคนเกิดลัคนากรกฎประจำเดือนมกราคมปี 2567 ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยการกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับ วันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ